เดตไหมนี่ กูเล่นไหม ไม่เล่น โฆษณาเยอะชิบหาย เอาเล่นก็เล่นเถอะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเกมแล้วไอ้เหี้ย เอาพูดแค่เนี้ย มันอัปเดต ไป เปลี่ยนเกมไอ้เหี้ย นี่ RoV ก็มีกิจกรรมใหม่ไปแลกนู่นแลกนี่เหี้ยอะไรสักอย่างเนี่ย กูเพิ่งผ่านมัน <coughs> โอ้ย เจ็บคอ ก็กิจกรรมมีได้สกินวูคอง ท่าเต้น <coughs> แล้วก็ไอ้เจเนี่ย ไอ้ กูลืมชื่อ รูปโปรไฟล์ สังหาร แล้วที่วาร์ป วิ่ง โอ้ นี่ 7 วันเองเหรอ 7 วัน 7 วัน ก็สกินวูคองอันนี้ถาวร ก็เก็บและไปแลกได้ก็เริ่มเล่นได้เลยตั้งแต่วันนี้ <coughs> อ๋อ แล้วบางคนคงงง มึงอยากถามอะ เฮ้ย มึงไม่รีวิวเกมไหม คือกูไม่มีเกมเล่น คือมันต้องหาเกมเล่น เข้าใจปะ หาเกมมารีวิวเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนกูแบบ มันรู้สึกเบื่อ และกะจะพักไปสักระยะหนึ่ง กะจะพักแบบ เลิกรีวิวไปสักระยะหนึ่งดีไหมวะ เพราะมันไม่ค่อยจะมีเกมเล่นเท่าไหร่ กูมีเกมที่ลงทะเบียนมาอยู่สองเกม โอเคมา ตำแหน่งอะไรดี ป่าไหม แต่ อ้าว ป่าแล้วกัน เลือกสักอย่างดิสู ห่วย เลือกสักอย่างดิ เออ เออ ไปเอาป่ากลับมาอีกครั้ง <coughs> คอยิ่งเจ็บๆอยู่ไอ้เหี้ยกูกะจะไม่แหกปากเล่น กูเบาเสียงแล้วอันนี้กูจะเล่นแบบใกล้ๆหน่อย เสียงไมค์กูอาจจะเพี้ยนๆเสียงเพี้ยนๆหน่อยเพราะ กูไม่มีตังค์ ทำไมพักนี้กูรู้สึกว่าเน็ตมันจะปิงวะ เฮียกดซื้อผิดเรียบร้อยครับ กดซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนไอ้เหี้ย
It's all skill.
โอ้โหเน็ตเหลืองมาเลย อย่าเป็นเหมือนข้าวก่อนอีกเหรอ ไอ้เหี้ยมึงอย่านะไอ้สัตว์ เหลืองเลย เหลืองแล้วไอ้เหี้ย99และ99 2ขีดเหลืองเลย มึงอย่ามีมาอาดไอ้เหี้ย เออ
I never miss a shot.
เออสวย กูกลัวแหวนเวทชิบหายเลยเชี่ย อันติแม่งแรงชิบหายมันแรงที่อันติเนี่ยไอ้เหี้ย พวก skill พวกอะไรมันไม่แรงหรอกตีมันไม่แรงมัน แรงที่ ulti เนี่ย ไอ้เหี้ยแรดอย่า
Acquiring target.
เออ โตโร่กูต้องออกเจาะก่อยแก้ว
It's all skill.
ตังไม่มีเป็นป่าต้องทน ฟาร์มไปไอ้เหี้ยฟาร์มไป500ยังไอ้เหี้ย500เหอะ please เจ้าธนู
Let me take the shot.
เออสวย โบ๊ะบะ รองเท้า น้องออกจอกเกาะเล็กอีกไอ้เหี้ยสร้าง damage เอา เอาไปยิง สวย first blood เออ นั่นแหละ เออแวนเอาได้นะแวนได้นะแวนได้นะ โอ้โห กูจะตาย กับไอ้ชินี่เออ เดี๋ยวค่อยไปเอามังกรกับดาร์กแลนด์
Acquiring target.
ยิงไม่ได้ โอ้ยช่วยแล้ว โตโร่ โอเคตาย เอ๊ะ อย่า เออสวย เออเออ แต่ละตัว โอ้โหมึงไปกันดาร์กหน่อย กันดาร์กหน่อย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 กูกำลังไปกูกำลังไป เออสวย เออนั่นแหละ
I always find my
เออรอกูด้วยดิ โอ้ย เออ แวนแวนแวนอันติ เออ อืมอืมอืม
Acquiring target.
ใส่เพลงประกอบด้วยแม่งไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันเหงา เดี๋ยวบรรยากาศมันเหงา อยู่แบบคนเหงาเหงา อยู่ในความเดียวดาย
Let me take the shot.
อืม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  แรดมึงอย่าเหี้ย นักมวยอันติไปเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออ
Yeah, boy.
กดผิดเป็นเหตุสังเกตได้เหี้ยแล้วรอดด้วย เออ คลิกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
I never miss a shot.
คลิ17% 17% นึงหรอไม่มันเลยอ่ะ คลิไม่มันเลยอ่ะไอ้เหี้ย กูจะคลิให้แรงกว่านี้ แต่ damage
I always find my mark.
400ตอนกลางๆเกมแล้วเนี่ยเหี้ย damage เริ่มได้แล้ว จอยด้วย ไม่กูจอยเลยไม่มันเลยเหี้ย ไม่กูจอยเลยอ่ะ ไม่ใจเลย คลิเบามากไอ้เหี้ย จะตีกูเหรอไอ้เหี้ยตายไปไส้สัตว์ ตีทะลุ ทะลุทะลวง เฮ้ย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  อะไรแวบๆเฮ้ยตัด ใช้นี่แม่งเหี้ย ทะลุทะลวงตายห่าเหี้ยไม่ได้คิวช่วยอย่างเดียวเหี้ย ช่วยอย่างเดียวไม่เชี่ยอะไรเลย เห็นช่วยครับ
I always find my mark.
เฮ้ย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  ตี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  ไม่หนี สวย เกือบตายเปรตเอ้ย โอเคขี้ดอกละ 2,000 โอเคอยู่ ดอกละ 2,000
It's all skill.
ดอกละ 2,000 ไม่ค่อยใจเลย อัตราติดคี 26% ก็ยังไม่ใจอยู่ดี ต้องคี 100% กูจำได้เคยนั่นคี 100% มันเรื่องปกติก็ไอ้เหี้ย ไปไหนโตโร่ โตโร่ไปไหน โตโร่ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ย กูจะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดหนีดีกว่าไอ้เหี้ยไม่รอด
I never miss a shot.
เออ 133 อัตราติดขี้ 26% ยังไม่ใจอ่ะ โอ้ มึงก็บวกกันมันเลยเหี้ย ไม่ให้กูบวกมั่งเลย เออ ใจร้ายว่ะ ให้กูบวกมั่งดิ มึง ไม่ใจเลย ใจร้ายเหี้ย พวกเหี้ย พวกเหี้ย ไม่ให้กูบวก เออ เหี้ย เหี้ยนี่คิวจัง ดูดิกี่คิว เหี้ยคิว เหี้ยคิวดีจังไอสัตว์ ไอ้นางฟ้าตกสวรรค์นี่เหี้ย เออ
Your team has destroyed a tower.
ฟาว ไอ้เจอ โอ้โห ไอ้เด็กเปรตเอ้ย เจอของ ของเริ่มเลทเกมแล้ว แย่งกูอีกแล้ว ลาได้เหี้ย จบแม่งเลยเหี้ย จบคลิปด้วยสัตว์